ครับผมกะสวัสดีครับพี่น้องอยู่กับนายเท่คุดดำตรงไทย Channel ครับผมอีกเช่นเคย อากาศร้อนครับ วันนี้เฮากะ อยู่ที่แปลงมันสำปะหลังครับ มันสำปะหลัง อันนี้ กนาซีเมนนาซีเมนป้องเพชรครับ แต่ว่า โปรดถามในกลุ่มพี่น้อง ผู้ปลูกมันนะครับพี่น้อง เอามาดูใกล้ๆครับ ลักษณะใบหยอดครับ กับเบื้องไส้กันเนี่ยครับ เบื้องไส้กันเนี่ย มันเมียนพ่วงเพชรบ่ครับเนี่ย เขาคือว่าพ่วงเพชรพ่วงเพชร อันนี้เป็นลำต้น ครับยอดก็จะเป็น สีม่วงสีม่วง เขียวอมม่วงครับคันเกียร์กันมาจังหน่อยแต่ว่ายอดอ่อนนี่เป็นม่วงเลย ข้างใต้ใบก็เป็น สีเขียว แต่ว่าก้านนี่จะเป็นแดงครับ แดงหลวนเลย นี่เป็น สีแดงแล้วครับนี่บ่แดงก็ม่วงแล้ว <coughs> กลับมาเบิ่งอีกต้นหนึ่ง บางต้นก็ ครับยอดอ่อนๆอีหลีก็สิเป็นสีม่วง <laughs> ไม่เบิ่งตัวนี้ครับบัดนี้ ก็ได้มัดเดียวกันแหล้วครับซื้อมา ตัวนี้สิเป็นแดงก้านแดงอมเขียวแต่ว่ายอดก็สิเป็น สีม่วงคือกันครับแต่ว่า ส่วนมากสิเป็นเขียว ตัวนี้เป็นม่วงอมเขียว ครับเป็นม่วงเลย นี่เป็นยอดอ่อน กัดถากเอาครับถากหญ้าแล้วก็ฉีด ถากทำสันหลองครับถากออกสันหลอง ครับมื้อนี้ก็ มาเว้าถึงเรื่องยา ที่เราฉีดฆ่าหญ้าแล้วครับพี่น้อง ผมก็ฉีดไป ประมาณไร่หนึ่งอะล่ะ ก็ใส่ตัวนี้อยู่ครับ เป็น ไกลโฟเซต48ไกลโฟเซต48เป็นกลุ่ม G ครับตัวนี้กลุ่ม G นี่ครับ กลุ่ม G หัวเสือลูกโลก ไกลโฟเซต ครับ ใส่เป็นตัวนี้ครับผมมีอยู่2ตัวยาพี่น้อง ก็สิมาลองให้เบิ่งครับถึงความ แตกต่างนะครับ อากาศกะนี่ครับ ครึม คือฝนสิตกนะครับแต่ว่ามันก็เป็นช่วงเดือนมิถุนายนนะครับช่วง ก็ตกซุมื้อครับแต่ว่า เริ่มพายุก็เริ่มออกเนี่ยแล้วคือ ผมก็ต้องใส่สารจับใบครับนี่สารจับใบ TN08 สารเพิ่มประสิทธิภาพ สารกำจัด ศัตรูพืชนะครับซอยจับใบ กับว่าแพงครับขวดเนี่ย มันอยู่ที่100 1,000 มิลลิลิตร ส่วนผสม อัตรา10 ถึง 20 ซีซีต่อน้ำ ที่ผสม20 ลิตรครับก็สิประมาณ10 ถึง 20 ซีซีก็สิประมาณช้อนโต๊ะ ประมาณช้อนโต๊ะครับ เดี๋ยวมาบอกถึงเรื่องตวงยา นี่ครับ อันนี้เป็นช้อนโต๊ะช้อนกินข้าวเฮ้าเหรอครับช้อนอีสาน ส่วนมากก็เห็นในอีสานสด ต้มไก่สด ออมสดลาบเนาะพี่น้อง บางคนก็สดมาม่า ตัวนี้ก็สิเปรียบให้เบิ่งครับ สำหรับช้อนโต๊ะตัวนี้ก็ สามารถนำมาตวงได้ครับเพราะว่าช้อนโต๊ะตัวนี้สิอยู่ที่ 15 มิลลิลิตร ครับ 1 ช้อนต่อ 1 ช้อนโต๊ะครับน้ำเต็มๆนี่แหละ ต่อ 1 ช้อน มิลลิลิตรกับซีซีเท่ากันครับ15ประมาณนี้ครับ ตักตวงครับตักตวง นับ สมมติว่าอันยาฆ่าหญ้าติกนี่ครับ เขาให้ใส่อยู่ที่130ถึง150มิลลิลิตรครับต่อน้ำ15ถึง20ลิตรพี่น้อง ตักนับตักครับ ตักหนึ่งต่อ15มิลลิลิตร นับตวง ใส่ตัวนี้ครับ กันถึง130ถึง150ลิตรเท่าขีดไว้ เพื่อสิตวงยาฆ่าหญ้าครับต่อเป่ต่อน้ำ20ลิตรที่เฮาสิใส่ การจะใบเนี่ยเฮาก็ใส่เพื่อครับพี่น้องปกติก็สิให้ใส่อยู่ประมาณช้อนหนึ่ง ที่ฝนตกเนี่ยมันก็ใส่เพื่อไปเลยครับ ใส่เพื่อไปประมาณ2ช้อนไปแล้ว มันจัง เพื่อฝนตกครับจังบ่ มันซึมเร็วๆเนาะ เพื่อประสิทธิภาพที่สูง ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิเสียด ไอ้ตัวนี้ก่อนครับ สีไกลโฟเซตก่อน มื้ออื่นยังสีมาลอง กลูโฟซิเนต เฮ็ดคลิปพี่น้องเบิ่งครับ กลูโฟซิเนต ทางคุณก็สิเป็นมันหน่อย เอาไอ้ มันหน้าครับมาปลูกพันธุ์มันหน้า อายุ5 เดือน เห็นบ่พี่น้องกัดไก่เนี่ยครับ กล้องหน้าครับซูมบ่ได้ เดี๋ยวมืออื่นยังเบิ่งพี่น้อง ตัวนั้นผมสิใส่มันสิเป็นเผาไหม้กึ่งดูดซึมครับ ถ้าเป็นกลูโฟซิเนต มีเรื่องให้เว้าสิเว้าให้ฟังหลายอยู่ดอกครับพี่น้อง ไอ้เรื่องกลูโฟซิเนตเนาะมันเป็นเผาไหม้กึ่งดูดซึม เดี๋ยวมาทดลองให้เบิ่งครับกับอากาศครึมๆเนี่ยนะครับนี่ฝนสิมาสองใบ เฮาเห็นว่าฝนสองเสาครับ เสาหาเที่ยง สองใบก็ปล่อยครับ พักผ่อน มาติดตามกันเบิ่งครับว่าตัวใดมันสิดีกว่ากันครับ แต่ว่าไกลโฟเซตนี่รู้สึกว่า ราคาสิแพงกว่าอยู่พี่น้อง100 200พุ่นละ ครับไปซื้อมามื้อเช้าแพงกว่ากันอยู่ครับ แต่ว่ามันน่าสิอยู่ที่ปริมาณมั้งผมก็บ่ได้เบิ่งคือกันครับ เอ้า เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวสิมาอัปเดตพี่น้องเบิ่งใหม่เนาะขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับผม